อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมครับอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
อรุณสวัสดิ์ครับวันนี้ต้องใส่ชุดแบบนักปล้นหน่อย
สวัสดีค่ะ โอ้โหหล่อมากเลยค่ะ
เพราะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องอยากทานอะไรเดี๋ยวบอกมา <laughs> เดี๋ยวจะไปเล่าเรื่องการปล้นธนาคารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยปล้นโดยไม่ต้องไปธนาคารเลยเราได้ไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อืม
2,000 กว่าล้านบาท
โอ้โห
แต่จริงๆตั้งใจปล้น 30,000 กว่าล้าน
โอ้โหพลาด
ค่ะ
ไอ้เงิน 30,000 กว่าล้านมันพลาดไปเป็นการปล้นทางอินเทอร์เน็ตคำถามก็คือว่า
ไปเยอะ ค่ะ
ค่ะ
1ไอ้ 30,000 กว่าล้านที่มันไม่ยอมไปแล้วหลุดออกมาได้เนี่ยเป็นเพราะว่าแค่สะกดชื่อคนรับผิด
อืม
ค่ะ
ระบบคอมพิวเตอร์เลยไม่เดิน
ค่ะ
อืม
หรือจำนวนเงิน 30,000 กว่าล้านนี้มันเยอะเกินไปหน่อยระบบมันก็เลยยุติโดยอัตโนมัติ2
เป็นไปได้
ค่ะ
คำตอบ
ทั้งสองคำตอบ
ใช
1 และ 2 นะครับรางวัลก็จะมีเป็นที่ใส่ขนมปังหรือไปใส่ผลไม้ก็ได้บางท่านไปใส่ผลไม้จาก
่
Philippines
ค่ะ
สวยงามน่ารักอันนี้และยาหอมอย่างดี
สวยมาก
นะตอนนี้คุณอิฟทดลองไปแล้ว
หมอหวาน ทดลองอยู่ค่ะ
เรียบร้อย ครับ มีคำถามจากทางบ้านด้วยครับ
ใช่ค่ะ เป็นคำถามจากคุณสมชายนะคะ ผ่านถามมาผ่านทาง Facebook Fanpage ของอาจารย์นะคะ
แฟนเพจ
ถามว่าถ้าต้องการหาข้อมูลธุรกิจไทยกัมพูชา จะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไหนครับ
มีสภาธุรกิจไทยกัมพูชานะครับมีหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นมาให้ด้วยเลยนะครับโทรไปถามได้เลย 020186888 นะครับ 020186888 ต่อ 4340 สำหรับคนที่อยากติดต่อคือสภาธุรกิจไทยกัมพูชานี่เป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมาเพื่อประสานระหว่างไทยกัมพูชานะครับแล้วก็จัดงานแสดงสินค้าในกัมพูชาเป็นระยะระยะคนเก่งๆอยู่หลายคนตรงนี้นะฮะคุณดวงใจจันทรคุณจิ๋มนะฮะอาจารย์เคอาจารย์วรทัศน์ก็อยู่ตรงนี้นะครับที่ผมปรึกษาเรื่อยๆหรือจะติดต่อไปโดยตรงที่กัมพูชาก็มีสมาคมธุรกิจไทยในกัมพูชานะครับเดี๋ยวหมายเลขโทรศัพท์เราจะขึ้นหน้าจอไว้ให้หรือว่าเดี๋ยวจะส่งไปตรงเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านที่สนใจอยากค้าขายกัมพูชาติดต่อมาได้ครับนี่เป็นคำตอบของเราในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
ก็ได้รับรางวัลไปเป็นหนังสือนะครับเอาละครับมาที่เล่าเรื่องการปล้นธนาคารต้องใส่ชุดดำเพราะว่าคนเห็นสีส้มแล้วนึกถึงผม
อ๋อ
ใช่ไหมเราต้องใส่แว่น
ก็เลย
อ๋อ
ดำด้วยไหม
ต้องเป็นคนอื่น
ขออนุญาตใส่แว่นดำด้วยได้ไหมจะได้เล่า
ได้เลยค่ะ มีอะไรเอามาให้ครบค่ะอาจารย์
จะได้จำเราไม่ได้นะ เราใส่แว่นดำเล่าด้วย
ค่ะ
ไม่ได้ต้องใส่แว่นดำ
แต่แน่นอนว่าจะมองเห็นตัวหนังสือที่อาจารย์
แน่นอนเราใส่แว่นดำคนจำไม่ได้แน่นอน
โอ้ยนี่สีส้มแล้วค่ะ
อันนี้มันสีดำเหรอคะ
ฮะ
ก็ยังเป็นอาจารย์เกษมสันต์อยู่ดี
คนจำไม่อ๋อคนจำสีส้มได้คือเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ครับถอดได้ยัง
ได้เถอะค่ะ
ถอด
แล้วแต่อาจารย์ค่ะ
เอาเถอะค่ะ
คือเรื่องคืออย่างนี้ครับมีความพยายามจะปล้นเงิน 30,000 กว่าล้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ วิธีการก็ง่ายๆส่งอีเมล ไปธนาคารชาติบังคลาเทศ
ค่ะ
อีเมลเข้าไปในอีเมลนี้ก็มีเรียกว่าโปรแกรมเรียกว่า malware ซึ่งบางทีเราก็ได้รับนะ
ค่ะ
ค่ะ
เราไม่ต้องทำอะไรมากแค่คลิกเปิดเฉยๆปั๊บโปรแกรมมันเข้าไปสิงอยู่ในระบบธนาคารชาติของบังคลาเทศนะครับนี่ผมเล่าสั้นๆให้เห็นภาพก่อนว่าเขาทำไงนะครับพอโปรแกรมเข้าไปสั่งเสร็จโปรแกรมที่ว่าก็คอยดูว่าเนี่ยแล้วธนาคารชาติกับบังคลาเทศทำงานกันไง
อืม
แล้วอยู่ดีก็สั่งปล่อยเงินออกมา
ค่ะ
30,000 กว่าล้านบาท
ฮะ
สั่งไปที่ Philippines 4คำสั่ง สั่งไปที่ศรีลังกา 1คำสั่ง แล้วก็สั่งไปที่อื่นอีก 30คำสั่งนะครับพอสั่งไปเสร็จปั๊บลูกค้าปลายทางก็ไปเบิกเงิน
ค่ะ
เอาไปใช้เรียบร้อย 2,000 กว่าล้านบาท 2,916 ล้านบาท คือตัวเลขซึ่งมีการเบิกจ่ายไปแล้วใน Philippines
ค่ะ
ค่ะ
จบเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้จะเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าทำกันอย่างไรนะครับ
อ้าว
ค่ะ
เหตุเกิดตั้งแต่นี้ครับ 15 พฤษภาคม 2558 ก็มีคนมาเปิดบัญชีที่ธนาคารวีซาลนะครับเนี่ยอยู่ดีมาเปิดบัญชีใช้ชื่อปลอมนะครับ4ชื่อมาเปิดชื่ออะไรไม่ต้องไปสนใจนะครับ
ค่ะ แต่เปิดด้วยคอมพิวเตอร์ไม่ได้เดิน
ค่ะ
มาเปิดที่ธนาคารเฉยๆเลย
ออกมาเปิดบัญชีเลย
นี่กลางปีที่แล้วนะกลางปีที่แล้ว15
ค่ะ
พฤษภาต่อมาเนี่ยนะครับไอ้มัลแวร์เนี่ยก็ถูกส่งไปที่ธนาคารกลางบังคลาเทศ ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่ อย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมครับอีเมลมาถึงเราอะไรก็ไม่รู้บางทีเราก็เปิดดูเอ๊ะเมลมีอะไรเราก็ปิด
ก็เปิด
ค่ะ
เรียบร้อยละ
อืม
เนี่ยเรียบร้อยแล้วแค่นั้นเองพอเปิด 24 มกราคมต้นปีนี้นะครับก็มีร่องรอยว่าไอ้โปรแกรมเนี่ยมันเริ่มเข้าไปดูมีคน login เข้ามาในธนาคารกลางของบังคลาเทศแป๊บหนึ่งเข้าปุ๊บออกปุ๊บไม่ถึง1 นาที
ค่ะ
นะครับใช้เวลาเข้าไปดูตรงนี้และ 29 มกราคมปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาแฮกเกอร์ซึ่งติดตรงนี้เนี่ยก็ติดระบบเรียกว่า Sysmon อยู่ในโปรแกรมการโอนเงินของธนาคารบังคลาเทศ
ค่ะ
ใส่เข้าไปเลยโปรแกรมนี้เข้าไปไปทำอะไรไปสอดแนม
อืม
ไปดูว่าธนาคารเนี่ยเวลาจะสั่งเงินโอนเงินเนี่ยใครต้องเซ็นเซ็นยังไงโอนยังไงวิธีการทำงานคือทำอย่างไร
อืม
วันไหนทำงานวันไหนไม่ทำงานสอดแนม
ค่ะ
แล้วโปรแกรมนี้ฉลาดมากคือสอดแนมแล้วก็ลบตัวเอง
โอ้โฮทำลายตัว
โอ้ดี
ไปแอบดู
เองได้เลย
อะไรเนี่ย
เหมือนตีนแมวมาแอบดูแอบดูแล้วก็ลบรอยเท้าลบรอยมือเสร็จนะครับแล้วก็สอดแนมเฉพาะโปรแกรมที่ทำในประเทศบังคลาเทศคือไม่เกี่ยวกับการสั่งจ่ายไปต่างประเทศเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดไปประเทศอื่นเกิดไปเจอประเทศเจริญแล้วมันจับได้ว่ามีแฮกเกอร์
โอ้โฮ อือฮึ
ก็วนเวียนอยู่ในเฉพาะบังคลาเทศเป็นโปรแกรมเป็นกิจกรรมที่ทำในบังคลาเทศแล้วลบร่องรอยด้วยและเนี่ยมีคนสงสัยว่าโปรแกรมเนี่ยเผลอๆอาจจะไปสิงอยู่ในธนาคารกลางชาติอื่นหรือเปล่า
ค่ะ อ้าวต้องระวังกันแล้วล่ะ
อันนี้คือสิ่งที่มาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ต่อมาวันพฤหัสที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับต้นเดือนที่แล้วแฮกเกอร์ก็สั่งโอนเงินจากธนาคารกลางบังคลาเทศซึ่งปกติโอนเงินใช้ระบบ SWIFT เป็นระบบที่ใช้กันทั่วโลกจะโอนเงินมันจะมีวิธีตรวจสอบความมั่นคงถูกต้องอะไรเนี่ยนะฮะก็สั่งโอนเงิน
ค่ะ
35 คำสั่ง
อื้อฮือ
โอ้โฮ
4 คำสั่งเนี่ยให้โอนเงินทั้งหมด 2,900 ล้านไปที่ Philippines
ค่ะ
ไปที่ธนาคารรีซาล อีกหนึ่งคำสั่งโอนเงินประมาณ 720 ล้านบาทไปที่ศรีลังกาธนาคารพาณิชย์เลข 30 คำสั่งโอนเงินประมาณ 3,600 ล้านบาทนะฮะสั่งไปที่ธนาคารกลางนิวยอร์กนะครับแต่ว่าธนาคารนี้ระงับอันเนี้ยไอ้ก้อนสุดท้ายเนี่ยแต่เดี๋ยวจะเฉลยว่าเพราะอะไร
ที่ไปไม่ถึง
อืม
ค่ะ
ตอนนี้เงินไปอยู่ที่ไหนแล้วเงินไปอยู่ที่ Philippines วันศุกร์ต่อมานะครับก็มีคนมา เบิกบัญชี ที่เปิดเอาไว้4บัญชีถอนเงินไป800กว่าล้าน
ที่ Philippines
ถอนเสร็จก็โอนเข้าอีกบัญชีหนึ่งเพื่อไปโอนออกมาให้เป็นเงินเปโซใช้
ค่ะ
นะครับผู้จัดการแบงค์นะครับเดกิโต้ก็บอกโอเคผู้จัดการผู้หญิงโอเค ทีนี้วันศุกร์ไง กว่าธนาคารกลางบังคลาเทศจะรู้เรื่องเงินไม่อยู่ละตอนเช้ามีคนมาตรวจสอบเอ๊ะ ปกติก็จะสั่งเสร็จปั๊บมันจะมีกระดาษปรินเตอร์มาปริ้นออกมาเสร็จปั๊บอ๋อนี่ไงทำอะไรบ้าง
อา
วันศุกร์เห็นเช้าแต่ไม่ทำงานคุณอิฟไทยสิทำไมบังคลาเทศวันศุกร์ไม่ทำงาน
ทำไมอะคะ
เป็นมุสลิม วันศุกร์ไปละหมาดกัน
อ๋อ
อ๋อ
แฮกเกอร์รู้โปรแกรมรู้วันศุกร์บ่ายไม่มีคนทำงาน
โอ้โฮ
ก็เอาลูกน้องไปตรวจว่าทำอะไรลูกน้องใช้เวลา24ชั่วโมงกว่าจะฟื้นคอมพิวเตอร์ได้แต่ฟื้นเสร็จก็เห็นคำถามถามมาจากธนาคารกลางว่าเอ๊ะนี่นะมันมีเงินโอนจริงหรือเปล่า
อ้อ ค่ะ
อืม
แต่กว่าจะรู้ว่าเงินไปนี่ไปถึงโน่นแล้ววันจันทร์ละไปวันจันทร์ละ
วันไหนคะ วันจันทร์
อ๋อเอาออกไปหมดแล้ว
ไปถึงวันจันทร์แล้วทีนี้เขามาโอนเงินหมดแล้ววันจันทร์
ช่วง
Philippines ก็สั่งมา Philippines หยุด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 ห้ามโอนเงิน
ค่ะ
ปรากฏว่าวันจันทร์ Philippines ไม่ทำงานอีกจันทร์ที่8กุมภาพันธ์
ถ้าจำไม่ผิดนะมันเป็นช่วงวันตรุษจีนใช่ไหมคะ
ตรุษจีนอีกพอดี
โอ๊ยวางแผนกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงตอนนี้
perfect perfect เพราะฉะนั้น Philippines ก็ตอบกว่าจะตอบกลับไปว่าเรียบร้อยแล้วครับเงินเนี่ย 2,000 กว่าล้านเนี่ยที่สั่งระงับตอนนี้เหลืออยู่ติดแบงก์อยู่ประมาณ2ล้านบาท
เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
โอนเงินไปเรียบร้อย
ไปแล้ว
อ้าว
จบละมีคนมาถอนเงินวันนี้มันมีหลักฐานว่าเงินทั้งหมดเนี่ยมันลิงก์เข้าไปสู่คาสิโน
ค่ะ
และมีคนมาถอนเงินแต่คนละส่วนกัน
อ๋อ ค่ะ
นะฮะเขาบอกว่าเป็นเรื่องของ junket เป็นเรื่องของการพนันเป็นเรื่องของการสั่งโอนเงิน
อืม
ศรีลังกาเนี่ยไม่จ่ายเงินเพราะว่าไอ้20 ล้านเหรียญเนี่ยเยอะเกินไป
ค่ะ
ค่ะ
แล้วชื่อมูลนิธิที่รับก็ดูแปลกๆก็ไม่รับนะครับอันนี้เอามาเล่าให้ฟังเพราะน่ากลัวมากนะครับเรื่องง่ายๆเลยแค่ส่งคอมพิวเตอร์เข้าไปโอนเงินเข้ามาแค่นี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใน
อืม ค่ะ อา
30,000 กว่าล้านที่ธนาคารกลางสหรัฐ
ศรีลังกาบอกว่าเยอะไป
ไม่และที่น่ากลัวคือศรีลังกาสั่งโอนเงินตัวเองที่ธนาคารกลางสหรัฐนะที่ฝากไว้ที่ธนาคารกลางสหรัฐไม่จ่ายเงินก้อนนี้เพราะว่าชื่อคนสะกดผิดชื่อผู้รับสะกดผิด
แต่ว่าที่นิวยอร์ก อืม โอ้โฮ
แค่นั้นเอง
โอ้แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
ถ้าถูกอีกทีนะอีก 30,000 กว่าล้านก็ไปละ
ก็ได้แล้ว
เรียบร้อยน่ากลัวมากนี่ถือเป็นการปล้นที่ใหญ่ที่สุดยังหาไม่ถูกนะครับว่าใครทำเรื่องอะไรผู้จัดการแบงค์จะโดนผิดหรือไม่เ
อะ ค่ะ
ค่ะ
ดี๋ยวผมจะตามความคืบหน้ามาแล้วมาเล่าให้ฟังครับ
ค่ะ เพราะว่ารู้วิธีการแล้วนะคะอืมอะ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะแล้วก็ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะได้ไปทั้งที่ใส่ขนมปังและลูกอมด้วยเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรียนคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเหมือนเดิมนะคะส่วนวันนี้ลากันไปก่อนนะคะเล่นสงกรานต์กันอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ปลอดภัยทุกๆท่านเดินทางไปและกลับด้วยนะคะวันนี้เราทั้ง3คนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ